อืม ลืมลูกลูกโหลดแล้ว
นี่คือ
อืม เนื้อตุ้ยเนาะ
เป็นก้อนเลยเนาะ
อืมมันก้อนเนาะ อืม สุดยอดเนาะ อืม สวัสดีครับได้ปลาตองมาเนาะโอ้โหปลาตองตัวงามเลยนะครับผมนี่พี่น้อง
แมนแต่พี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาลาบกันเนาะ
สีลาบเนาะ
ลาบเหนียว
ลาบเหนียวปลาตองมานี่
เหมือนบ้านเราเลยเนาะ
โอ้ยนี่พี่น้องปลาตัวงามปะเดี๋ยวให้แม่แพรวา
จัดจัดเลยพี่น้อง
เราเอาเนื้อมันออกก่อนพี่น้อง
แมน
เดี๋ยวเราทำการคั่วเราเอาเนื้อมันออกแล้วก็มาสับมันอีกทีนึงเดี๋ยวเขาจะมาลาบเนาะ
อันนี้เราต้มเนาะอันนี้ไว้ต้ม
หัวหัวต้มครับผม
แมน
หัวเราจะต้มก่อน เนาะ เดี๋ยวลาบเหนียวปลาตองนะครับผมเดี๋ยว แม่แพรวา
อืม
ชำแหละก่อน เราเอาไส้เอาพุงมันออกก่อนป้าปลาตองตัวงามเลยเนาะ นี่พี่น้อง อืมนี่ติดตัวงามๆตัวกำลังดีเลย
ก็จะประมาณนี้เนาะ แมน
เนาะ
เอาผีมันออกเนาะ
เดี๋ยวไปลาบ
นี่คือต้มเนาะ
เดี๋ยวมา ชมมาชิมน้ำกันอีกทีนึงครับผม ไปเดี๋ยวจารย์สุข ขออนุญาตซอยแม่แพรวาไอ้ต้มก่อนคั่วก่อนครับผม นี่เนาะครับผมหลังจากที่เราแล่ออกมาเนาะ
นี่คือนะ
ก็จะมาขูดขูดขูดเอาเนื้อนะครับผมเอาส่วนเนื้อเนาะ
เนื้อนี่
เนื้อปลาสดๆเลยครับเนื้อปลาตองเนาะ
เรียกปลาอะไร
ปลาตองครับปลาตองเนาะนี่
ถ้าคนไทย
ปลาคนไทยก็
ปลากาย
ปลากาย ปลาตองปลาตองเหมือนกันอ่าปลากายเนาะแต่คนไทยก็ปลากายนะครับ
ปลากาย แมน อันนี้เราไว้ต้มเนาะ
<laughs> แต่อีสานบ้านเฮากับปลาตอง
ไว้ต้ม
นี่ โอ
ต้มมาล่ะ
้เลาะเลาะเอาเนื้อต้มเลยเนาะ
ต้มให้มันนัวเนาะ
ใช่ครับเนี่ย ต้มไว้สดน้ำ กระดูกเนาะนี่โอ้เนื้อแน่นมากเลยนะครับผมเนี่ย
เนื้อแบบเยอะ
นี่เนาะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมเรื่องนำกันอีกทีนึง คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ การทำอาหารอาจจะยาวๆไปเลยครับผมเมนูนี้เพราะว่าเป็นเมนูที่ ใส่เวลาเติบนะครับผมกินยากเนาะ
กินยาก แมน
แต่ก็ เอาเพื่อความเจริญอาหารเราก็ต้อง
อร่อย
อืมมันจะได้แซ่บอร่อยเนาะก็ต้อง
เมนูนี้อร่อยมาก
โดนๆกินครับอ่ะบ่เป็นหยังดอก
พี่น้อง
ขูดขูดขูด
ฉันก็ว่าป้าตองนี่เฝ้าซื้อตัวจ้า
อืมปลาตองหากันยากเลยครับผม
แมน
หามากว่าจะได้ก็ลำบากเนาะ เฮ็ดกินก็ยากแต่เราก็ต้องเฮ็ดให้มันแซ่บๆกิน นะครับผม นะเดี๋ยวให้แม่แพรวาเลาะ ออกก่อนนะครับผม หลังจากเราเลาะเอาเนื้อมันออกเราก็ สับก่อนเนาะพี่น้องเนาะบุบบุบบุบก่อนนะครับผมเพื่อให้ ไอ้ก้างเนาะชิ้นเล็กชิ้นน้อยของมันได้ ไอ้ไอ้เปื่อยครับเนาะเพื่อให้มีก้างจังหน่อยนะครับผม นี่ครับสับก่อนเอาเอาเอาโอ้โหตั้งใจมากโอ้โหอยากกินของแซ่บต้องใจเย็นนะครับผมพี่น้องเอา สับสับจังหน่อยก่อน หลังจากสับเสร็จ เราก็มาตำอีกเทื่อนึงครับผม มาตำอีกเทื่อนึงแล้วพี่น้องได้ เดี๋ยวจารย์สุขจะ ใส่เครื่องปรุงไปน้ำเลยตำให้มันเข้ากันเนาะ นี่ครับผมที่ขาดอะไรได้พี่น้องเด้อ ลาบก้อยต้มนะครับผมต้องมี ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
โอ้ข้าวคั่ว ข้าวคั่วใส่ไป นะครับก้อยต้มต้องมีข้าวคั่ว พริกป่นเนาะ แค่นี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมันจะ เผ็ดเกินเนาะ
ชู
ชูครับผม ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย รส ตัวทีเด็ด นะครับผม หยอดน้ำต้ม พี่น้องหยอดน้ำต้ม
ค่อยๆตำ
ค่อยๆตำเลยครับผม ตำ อันนั้นมันสิ กระเด็นกระดอน อืม อืม โอ้ย เป็นตาแสบป่ะพี่น้อง อืม โอ้ นี่นะครับผมโยกโยกกันสีได้ อืม หยอดเลยให้มันเข้าเนื้อเข้าหนัง เสร็จเรียบร้อยครับผมเนี่ยเนาะรส ไว้ลาบเหนียวไว้จักหน้อยครับผมได้ครับที่เหลือก็ขัวเนาะอันนี้จะเป็นต้มโคงเนาะนะครับผมนี่ครับผักแอมมีมะเขือ นะครับผม นี่ครับ นี่ อันนี้กำลัง คั่วอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ อืม คั่วสุกด้วยครับผม คั่วสุกด้วยนี่ ครับมันจะได้สุก ปลา ตองเนี่ยมันจะ เนื้อมันจะแข็งได้ครับเนื้อมันจะเหนียวได้แน่นนะครับผม ยอด นี่ครับผมโอ้ เป็นไงครับสีสัน ไปห่อใบตองปิ้งก็ได้ครับผม ห่อใบตองปิ้งก็แซ่บ เนื้อมันจะเป็นก้อนเป็นก้อนเลยพี่น้อง ตัดกันแล้วจะได้สุกไวเนาะ นี่ครับผม นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมวันนี้ลาบเหนียวปลาตองนะครับผม มาครับผมมากินข้าวเมนูมื้อเย็นกับจานสุกอันนี้คั่วสุกนะครับผมอันนี้ ดิบนิดนึงเนาะนี่ครับ มามามาครับผมมากินข้าวเมนูมื้อเย็นด้วยกันนะครับผม ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้มาครับผมมากินลาบเหนียวปลาตองนำกันครับผมลาบสุก ลาบดิบเนาะและข้าวต้มโคงครับผมมีผักแอมเนาะมีมะเขือมีแตงนะครับผมข้าวเหนียวร้อนๆนี่พี่น้องมาครับผม เมนูกับข้าวมื้อเย็น อืม อืม ลืมลูกลูกโหลดแล้ว
ลูกแดง มีแต่ลูกแดงอะ
อืมอืมลูกแดง อืม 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 อันนี้ลาบสุก อืม เนื้อตุ้ยเนาะ
เป็นก้อนเลยเนาะ
อืมมันก้อนเนาะ อืม สุดยอดเนาะ อืม อืม แซ่บ สุดยอดเลยครับผม มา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  พ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนอืม ลาบเหนียวปลาตองได้มาหน่อยโอ้ สุดยอด อืม ช้อนตักเลย อืม ยอด ครับ อ่ะ ลาบสุกก็มี ต้มสูง อืมสุดยอด ครับ อืม ผักมา โอเคครับผม คลิปนี้ก็จะขอฝากเป็นเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้จารย์สุขด้วยครับผม คลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ